เหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครแล้วตำรวจตามล่าตัวสาวทอมคนหนึ่งเขาอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสนิทกับดาราด้วย
คนไหนคะ
คือขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ไม่ใช่ชทคพเนาะ
ไม่
ต่อเต่า
อุ๊ย ชื่อย่อเยอะนะชื่อย่อต่อเต่า
ชื่อย่อต่อเต่า นะฮะแล้วบอกว่าไปหลอกลวงพวกแฟนคลับศิลปินดาราเนี่ยเพื่อมาร่วมลงทุนแล้วสุดท้ายฮะสูญเงินไปเนี่ยนะครับเขาบอกหลัก10 ล้าน
อุ้ย
ลองดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะตามล่าตัวสาวทอมคนนี้ตั้งแต่ช่วงประมาณปี 6162 เนี่ยนะฮะจนกระทั่งเพิ่งมาจับตัวได้นี่ภาพนี้ไปจับได้ที่บริเวณจังหวัดสระแก้วที่อรัญญประเทศเนี่ยนะครับตำรวจไปจับกุมนางสาวลานนรินทร์วัฒน์อายุ 34 ปีคืออ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสนิทกับดาราคนหนึ่งชื่อต่อเต่าแล้วปรากฏว่าไปหลอกลวงฮะคุณผู้ชมครับตามหมายจับเนี่ยนะขอดูหมายจับก่อนข้อหาคือฉ้อโกงอันนี้ข้อหาหลักๆเลยเนี่ยฮะแล้วก็บอกว่ามีทั้งศาลจังหวัดอุตรดิตถ์ศาลอาญาพระโขนงศาลอาญามินบุรี
ค่ะ
ลองฟังตอนช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาอ่านหมายจับให้ดูฮะ
คอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน นะตอนนี้เราต้องถูกควบคุมตัว นะ เข้าใจข้อหานั้นผิดนะ
คุณผู้ชมครับแล้วผู้หญิงคนนี้เขาอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยนะพอเป็นแฟนกับขออภัยเป็นคนสนิทกับทางด้านของดาราคนหนึ่งชื่อย่อต่อเต่าเชิญชวนให้กับแฟนคลับเนี่ยไปร่วมลงทุนเล่นหุ้นสิงคโปร์ เขาอ้างบอกว่าดาราต่อเต่าเนี่ยลงทุนไป40 ล้านแล้วตอนนี้ได้มา100 กว่าล้านโอ้เหยื่อเขาก็ตายใจสิฮะอยากได้เงินด้วยก็ได้เอาเงินมาลงทุนมีเหยื่อถูกหลอกไม่ต่ำกว่า20 รายมูลค่าความเสียหาย40 ล้านบาทแล้วจากนั้นหายตัวไร้ร่องรอยเลยคือเอาเงินเข้าไปแล้วก็หายตัวไปสุดท้ายจับกุมตัวได้กำลังหนีอยู่เนี่ยนะฮะหนีไปฝั่งกัมพูชาแล้วแต่ตำรวจเนี่ยเขาประสานกับแม่ ให้เกลี้ยกล่อมนางสาวพานคนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ กลับมายอมมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยอมรับสารภาพเนี่ยแหละบอกว่าเคยเป็นแฟนกับนางเอกคนนี้จริงนางเอกต่อเต่านะหลอกลวงเงินมาจริงแล้วก็เปิดภาพลับของนางเอกเนี่ยคือไอ้ที่บอกมีภาพลับไม่เป็นความจริงแล้วก็นางเอกจะมีเอี่ยวด้วยหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ขอพูดอะไรแล้วเดี๋ยวรอไปให้ปากคำในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราเจอกับผู้เสียหายด้วยนะคะคุณพุทธาค่ะบอกแบบนี้บอกว่าความจริงแล้วมิจฉาชีพพวกนี้แฝงตัวมาอยู่ในกลุ่มแฟนคลับของดาราสาวตีสนิทกับบรรดาแฟนคลับแล้วก็ชักชวนไปลงทุนหลอกเอาชื่อดาราสาวมาแอบอ้างว่ามีหุ้นอยู่ที่สิงคโปร์ความน่าเชื่อถือมันมีมากกว่านั้นในจังหวะที่กำลังมีกระบวนการหลอกลวงบังเอิญดาราสาวรายนี้ซื้อลัมโบกินี
เอา
เขาก็เลยแบบอ้าวสงสัยเล่นหุ้นแล้วรวยเป็นร้อยล้านเขาก็พยายามบอกว่านี่ไงอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีละครแต่ทำไมซื้อรถเล่นหุ้นอยู่กับเรา
ค่ะ เออ นี่ไง
ก็หลอกล่อเพิ่มเงินมากขึ้นเฉพาะคุณพุทธาเนี่ยนะคะกับบรรดาพี่สาวและคนในกลุ่มสูญเงินไป6 ล้านบาทลองฟังเสียงคุณพุทธาดูค่ะ
คือตอนหลังมันก็หลอกว่าใช้ชื่อคนนี้ว่าเป็นหุ้นของคนเนี้ยนางเอกคนเนี้ย มาบอกพี่พี่ก็มันเป็นดาราเนาะก็เลยเชื่ออะไรเงี้ยแต่ครั้งหลังเขาเอาชื่อดาราคนเนี้ยมาอ้างมาอะไรเราก็มันเคยได้เนาะเอาชื่อดารามาก็เลยประมาณแบบ
อืม
เชื่อ
ของเราส่วนตัวแล้วเราลงทุนไปกี่รอบอะครับ
โอ้เยอะเลยพี่กับพี่สาวเนาะทั้งหมดคนละ3 ล้านอ่ะมันพูด
ก็ต้องรอผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยไปร้องกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าหนึ่งในหมายศาลที่ออกไปเนี่ยใช่มีฉ้อโกงจริงแต่ฉ้อโกง3หมายนะอีกหมายหนึ่งอุตรดิตถ์นี่คือฉ้อโกงประชาชน
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้นะคุกหัวโตนะถ้าผิดจริงอ่ะ
โอ้อ้าว
นี่ไงเราต้องตามต่อด้วยดาราสาวสรุปเกี่ยวไหมใช่ไหมคะ
โอ้ใช่อ้าว
ใช่